ฉะนั้นผมอยากให้พวกคุณทั้งห้าดูแลคุณหนูมิกิปกป้องอย่าให้คลาดสายตา โดยเฉพาะที่โรงเรียน ดอกบัวปลอมตัวไปเป็น teacher
ค่ะ Teacher Teacher แปลว่าอะไรคะ
กระดานดำมั้ง teacher คุณครูส่วนเธอหน้าวัว ขับตุ๊กๆดูลาดราวหน้าโรงเรียน
โหขับเฟอร์รารี่ไม่ได้เหรอคะ
เคสนี้งบน้อยเอาตุ๊กๆไปก่อน ส่วนเธอกุหลาบเป็นแม่ค้าขายของหน้าโรงเรียน
ไฮโซอย่างหนูเนี่ยนะคะจะเป็นแม่ค้า
อ่ะแล้วแต่เธอแล้วกันอยากเป็นอะไรก็เป็นแต่ขอให้อยู่หน้าโรงเรียน
ค่ะ
งั้นโป๊ยเซียนเป็นแม่ค้าแทนกุหลาบแล้วกัน
ค่ะ
ส่วนเธอชบา
ค่ะ
หน้ากันดารอย่างเธอเนี่ยเหมาะมากกับกับปฏิบัติการครั้งนี้คือเป็นขี้ข้า
ฮะ ให้เป็นขี้ข้าหน้าก็สวยเป็นอย่างคือให้เป็นขี้ข้าให้เป็นแนวอื่นบ่ได้บ่จ้า
เขาพูดอะไร
ถ้าหัวหน้าไม่เข้าใจอ่ะทุกคนก็ไม่เข้าใจอะค่ะ
ฮึมเอาละไม่ต้องพูดไปเถอะไปเป็นขี้ข้านั่นแหละดีแล้วเรียกให้เพราะหน่อยคือคนใช้เรียกให้ดีหน่อยก็คือพี่เลี้ยงรวมๆแล้วก็คือขี้ข้านั่นแหละปฏิบัติการ ปฏิบัติการ